หลายคนนะคะมักจะบอกว่า มีผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอก แต่ว่า จะเขาเรียกอะไรอะ จะไม่คบกับ คนไทยด้วยกันเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า หลายสาเหตุนะคะ คือ คบหาดูแล้วไปกันไม่รอดนะคะ เพราะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเรื่องการยืมเงิน เรื่องการเล่นแชร์ ชวนกันเล่นแชร์เล่นนู่นเล่นนั่นเล่นนี่ แล้วก็ ส่วนใหญ่เมียฝรั่งจะจกตากันเองนะคะ หันหลังปุ๊บก็ จะนินทากัน ซึ่งมันก็เป็น อย่างที่บอกอ่ะ มันก็เป็น signature นะคะ ของผู้หญิงอยู่แล้ว ในการนินทาว่าให้กันหันหลังให้นี่ นินทาปุ๊บนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่กับครอบครัวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เห็นหลายคนหลายกลุ่มนะคะ เขาก็คบหากันดีนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกัน สังสรรค์เฮฮา นะ ไป drink ไปแดงไป hang out ด้วยกัน นะคะ แต่ หลายคนที่ไม่ชอบชีวิตวุ่นวาย ก็จะอยู่แต่กับครอบครัวนะคะ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอคนประเภทไหน หรือว่าเราเป็นคนชนิดไหนแบบไหนนะคะ อย่างป้าแก้วถามว่ามีเพื่อน คนไทยไหมในต่างประเทศ ในเมืองที่อยู่เนี่ย ก็ไม่มีนะคะ แต่ถามว่ารู้จักคนไทยด้วยกันไหมก็รู้จักนะคะป้าแก้วก็รู้จัก หลายคนนะคะ ก็ทักทายพูดคุยกันได้ แต่ถามว่าสนิทไหมเราก็ไม่ได้สนิทอะไรนะคะไม่เหมือนน้องสาวป้าแก้วน้องสาวป้าแก้วจะ เป็นคนที่ friendly นะคะ คือเข้ากับคนได้ง่าย เข้าได้กับทุกคน แต่ป้าแก้วจะเป็นประเภท ไม่ชอบออกไปไหน คือถามว่าคุยได้ไหมก็คุยได้ไม่ได้หยิ่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเอง เลิศเลอ perfect แต่ที่ไม่คบ ไม่ใช่ไม่คบนะคะ คือเราไม่ได้ไปสนิท ขนาดนั้น อาจจะด้วยวัยของเราที่เยอะกว่าเขานะคะ ส่วนใหญ่เป็นรุ่นน้องทั้งนั้นนะคะ ก็เลยคือไป คุยกันได้นะคะ ถามว่าจะนัดไปเที่ยวไปอะไรไหมป้าก็เป็นคนไม่ชอบไปเที่ยวนะคะ ถ้าไปไหนจะตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋กับสามี อันนี้คือเหตุผลของป้าแก้วนะคะ เหตุผลของคนอื่นไม่รู้ แต่ว่าส่วนใหญ่ นะคะ มักจะบอกว่า คบกับ คนไทยด้วยกันแล้ว มีแต่ปัญหานะคะ ชอบนินทากันชอบนู่นกันว่ากันนู่นนี่นั่นนะคะ <laughs> ซึ่ง ป้าแก้วก็เห็นว่าถึงเขาจะนินทากัน แต่เขาก็ยังคบกันอยู่นะคะ ซึ่ง ก็ไม่รู้ทำไมก็ คงจะนินทา แบบ ขำๆเล่นๆบ่มีหยังเฮ็ดว่าซั่นเถาะ อะ ดึงมันมานินทาผู้ใดออกจากกลุ่มผู้นั้นถืกอีหยังประมาณนี้นะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ทำให้ หลายคน เบื่อนะคะ เบื่อในการคือบางคนไม่ดื่ม ก็ จะไปเข้ากลุ่มที่ชอบทำกับข้าวทำอาหารพวกกลุ่มเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอะไรเขาก็จะไปในกลุ่มนั้นนะคะ นัดกันทานข้าวอะไรแบบนี้แต่พวกชอบดื่มเขาก็จะไปในกลุ่มที่พวกชอบดื่มนะคะพวกชอบเล่นเขาก็จะไปในกลุ่มพวกชอบเล่นนับเลขอะไรประมาณนี้ นะคะ ไม่ใช่ว่าคนไทยทั้งหมดที่อยู่ต่างประเทศไม่คบหากันนะคะเขาก็คบหากันอยู่ ว่างี้เว้าไปละผู้ใดสิบ่คบกันเนาะ มันต้องคบไว้บอกได้เลยนะคะมันต้องคบไว้คนไทยนะคะมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คือคนชาติอื่นเขาไม่มาช่วยเราหรอกนะคะคนไทยถึงแม้จะนินทาจกตากันหรืออะไรกันก็ตามแต่เวลาที่เราเดือดร้อนหรือเรามีปัญหาอะไรเราสามารถปรึกษาเขาได้ นะคะแม้เขาจะเอาเรื่องของเราไปพูดต่อก็ตามแต่เขาจะให้คำปรึกษาเราว่าจะไปต้องทำอย่างนั้น1 2 3 4นะคะอย่างน้อยๆเขาให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ ถึงแม้จะแลกด้วยการโดนนินทาหรือโดนอะไรก็ตาม แต่มันก็ยังดีกว่าการอยู่แบบโดดเดี่ยวไม่ใช่เหรอคะนะคะ คนชาติอื่นเขาไม่มาให้คำแนะนำอะไรเราหรอก เนาะ ยังไงก็ คนไทยด้วยกัน เรื่องนินทาเป็นเรื่องปกติ นะผู้ใดบ่ถือขนาดป้าแก้ว บ่คบไขก็ยังถือเลยอยู่บ้านแต่ก็ลูกกับผัวก็ยังถือเลย นะก็บ่หัวซ่า